ผัวเอื้อยมาผัวเอื้อยมาน้องเอ๋ย
แม่ใหญ่
อะ
โอ้ลมณ์ดีแน่เนาะร้องเพลง
ไม่หยังล่ะพ่อใหญ่
แกงหน่อไม้ข่อยกินแหน่แม่ใหญ่ เอาแช่ตู้เย็นไว้แต่เหิงเลย
อืม หน่อไม้บ่นี่น่ะ
เออ
อู้สมาห่อคักแต่ละพ่อใหญ่
อู้แต่งตัวสวยแท้มื้อนี้
โอ้ยยัง
สิไปไสน้อ
ค้างตั้งแต่เข้าดาวพู้นแหละพ่อใหญ่อืม
โอ้ น้ำยังบ่ทันอาบอยู่ ได้เข้าดาว
หาบแล้วก็สร้างเว้าเนาะช่วงนี้ปีใหม่ก็แต่งตัวสวยแน่ล่ะพ่อใหญ่ อืม
หิวข้าวแม่ใหญ่เอ้ย
โอ้เจ้า
แกงหน่อไม้ให้กินแหน่
อยู่เรือนบ่มีผู้ใดอยู่บ่คือบ่ให้เขาเฮ็ดให้กิน
บ่บ่
เดี๋ยวเด้อเบิ่งหน่อไม้ก่อนเด้อว่ามันสดบ่
เออปอกไว้แช่ตู้เย็นไว้ตั้งแต่ก่อน้ปีใหม่พู้น
โอ บ่โอ้ยหน่อไม้ข้ามปีบ่อันนี้พ่อใหญ่
เออหน่อไม้ข้ามปีหากินยากในช่วงนี้
โอ
ยังส้ดคือเก่า
สดคักอีหลี
คักแหล้วแม่ใหญ่เอ้ยสดกว่านี้บ่มีแล้วมีแต่ข้อยนี่ล่ะ
อันนี้ก็ ปอกแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เนาะพ่อใหญ่
แม่นปอกก็ใส่ตู้เย็นห่อใส่ใบตองไว้
จะว่ามื้อนี้ข้อยงามบ่พ่อใหญ่
งามอยู่แม่ใหญ่
เดี๋ยวข้อยสิเฮ็ดแซ่บๆพ่อใหญ่
มีขนตอกขนตาเนาะเดี๋ยวนี้
นี่ข้อยซื้อปลาหมึกมาพอดีพ่อใหญ่ ถ้าจะข้าวเด้อไปต้มกันเด้อ น้ำดีเด้อนี่ ผัวเอ้ยมาน้องเอ้ยให้น้องทำตัวเซิงเซยไม่เฮาบ่
ว่าสิได้กินง่ายอยู่บ่ล่ะ
อะ
ถ้าเต้นดีดดีดดอดดีดดองอยู่หั่นอยู่
ถ้าจะข้าวพ่อใหญ่แป๊บนึงเด้อ้
โอ
ทุบหน่อไม้ก่อน
ส่งออกเขียวๆนำนี่เนาะ
งามจะต้องว่าข่อยงาม
เออเว้าผิด
เออปีใหม่เลยของามในพ่อใหญ่
งามแบบเขียวๆเนาะ
ไปนั่งหาเด้อ
นางถามเก้าเนาะ
เออ
ได้ได้ได้
อาจจะข้าว
โอ้มีผักกันจองพร้อม
อุ้ยนั่นล่ะพ่อใหญ่ดอก
ออกดอกเลยตอนนี้น่ะ
มันบานไปแหละพ่อใหญ่เอ้ย
เอาแม่ใหญ่เอา เอาจักดอก
เป็นหยัง หอมเด้อล่ะพ่อใหญ่
อืม กินซุอย่างเนาะเจ้าเนาะ
เออบอกผงชูรส
แห
ชิมก่อนนะ อืม แซ่บครับ เสร็จแล้ว อืม แค่นี้ แล้วล่ะพ่อใหญ่
โอ้แล้วแหละ
เออ
อ้ามันเป็นแบบกินแท้
ติ๊บข้าวบ่ได้เอามาบ่
บ่แต่ที่เขาเจ้ามาก่อนยังไง
โอ้ย
ฟ้าวแห้งหิวข้าวแห้งซิมเบิ่งก่อนเด้อ โอ้ใส่หอยใส่ปลาหมึกเห็ด
แม่น เป็นหยังแซ่บบ่เอ้า
แซ่บ
แซ่บได้ฝีมือข้อยอะพ่อใหญ่
อืมแซ่บอีหลีมันใหญ่
ใส่หอยใส่ปลาหมึกใส่เห็ด กระด้างพ่อใหญ่เอ้ย
อืมเอานั่งแม่ไม่ไงกินนำกัน
เอ้า บ่
อ่ามันใหญ่ อื้อหือ
แซ่บก็กินพ่อใหญ่
อืม
อืม
อืม กินนำกันแม่ใหญ่อ่ะ อืมเจ้าเฮ็ดกับข้าวแซ่บเนาะแม่ใหญ่เนาะ
อืม
ป๊า เห็นไหม